เย้ บูดปะ บูดปะ
บูดอยู่ๆก็เฮ้ย
ไปไหนไปไหน
เขา energy เยอะมากดีอ่ะ
ไปไหนบูดปะ บูดอ่ะบูดทำไมอ่ะ
ได้กาแฟไป2แก้วแล้วเจอความสวยของพี่โชเจอความสวยของพี่โชไปครับ
โอเค ว้าย
ครับผม Tou Kanisorn อนุสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อ จีรภัทรครับ
เอ้ย
มันจะไม่ใช่ผีได้ยังไงครับพ่อ ถ้านี่ไม่ใช่ความฝัน นายก็พิสูจน์มาดิ เฮ้ย
แล้วเธอไปเป็นใครในชีวิตเขา
อยากใส่ใจไงอย่างที่บอกว่าเอ้ย
อยากใส่ใจ อยากใส่ใจ
แบบเป็นไรทุกอย่างคือในเรื่องมีพิรุธหมดเลย
ใช่
วายเรื่องราวน่าติดตามมาก
มีพิรุธหมดเลย ใช่
ฉันดูจริงไหมสดเมื่อกี้
เรียกว่าเป็นการเข้าสังคมที่ดีการเข้าสังคมที่ดี
<laughs> มันถือว่าฉันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเธอไหมอันนี้คือความรู้แรกของช่องฉันช่องฉันไม่เคยมีความรู้เลย
จริง
อันเนี้ยละเมิดอยู่แล้วเป็นเลขบัตรเมื่อกี้เนาะเหมือนเมื่อกี้อุ้ยเนี่ยหน้าเป็นต่อ
อืม
อย่างเงี้ย ผมฟ้องทีเดียวเลยผมฟ้องทีเดียวเลยตัวกันเรื่อง
วาย